สีสวยมากเลยดูดิ
อันนี้คือร้านเกี๊ยว
เกี๊ยวทอดหน้าร้านตำแรดที่ชุมพร
มี
ไส้กรอกแดงลมควันปูอัด
ปูอัดนี่
แล้วก็มีไข่นกด้วย
ไข่นกมีครับ
ลูกชิ้นปลาก็ยังไม่ได้ทอด
ทอดชิ้นละสองบาทรวมกันได้พี่เขาขายอยู่ตรงหน้าปตทจนถึงหกโมงเย็น
ไม่ครับเริ่มขายหกโมงเย็น
เริ่มขายหกโมงเย็น
ถึงสองทุ่มนะ
ถึงสองทุ่มแล้วพี่เขาก็จะย้ายที่แต่หาไม่ยากปักหมุดมาปตทมีที่ซักผ้าด้วยซักผ้าแล้วก็มาซื้อเกี๊ยวรอได้ ออกจากสถานีรถไฟมาตรงถนนคนเดินแล้วก็เลี้ยวหัวมุมแรกก็จะเจอร้านเกี๊ยวทอดหน้าร้านตำแรด เปิดหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะอร่อยมาก คนมา ร้านอะไรนะตลาดริมทางรถไฟ มีอะไรน่าสนใจมากมายเมื่อวานเราก็มาแต่ว่า เรามา ตอนดึกแล้วตลาดมันเลยวาย มี Slurpee ด้วยทุกคนนี่มี Slurpee มีปลาแซลมอน มีหมึกย่าง มีผลไม้ตามฤดูกาล ไหนไปดูซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรให้กินบ้าง นี่มีร้านยำไก่ด้วย เฟรนช์ฟรายก็มี ข้าวไข่เจียว สามสี่ มีหอย หอยแครงลวก แล้วก็มีแกงต่างๆมีขนมเบื้อง มีส้มตำ มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีเหมือนเป็นร้านน้ำชง โตเกียว แกง ขาหมู แกงถุง ขี้ปลาเอ๊ะ แล้วก็มีร้านไก่ย่าง